สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องประเภทของวัสดุนะคะ นักเรียนได้ไหมคะว่าวัสดุแต่ละชนิดมีอะไรบ้างนะคะ แล้วมีสมบัติเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในตารางนะคะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามช่องนะคะ มาดูช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งนะคะจะเป็น ชนิดของวัสดุนะคะ ชนิดของวัสดุ ช่องที่สองจะเป็นสมบัติของวัสดุนะคะ และช่องที่สามนะคะจะเป็นตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์นะคะอ่ะมาดูนะคะว่า ชนิดของวัสดุชนิดแรกคืออะไรนะคะ ก็คือไม้นะคะ สมบัติของไม้นะคะจะมีความแข็งแรงทนทานนะคะรูปร่างคงตัวแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะคะ ตัวอย่างการนำไม้ไม้ไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็อย่างเช่นใช้ก่อสร้างบ้านเรือนนะคะทำเครื่อง ทำเครื่องเรือนก็เช่นทำโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะคะอ่ะ ไปนะคะก็คือโลหะนะคะ ชนิดที่สองก็คือโลหะ สมบัติของโลหะนะคะก็คือมีความแข็งแรงทนทาน นำความร้อนและนำไฟฟ้านะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือนำมาหลอมให้เป็นรูปทรงตามที่ต้องการนะคะ ประโยชน์ของการนำไปใช้นะคะก็คือนำไปทำเครื่องครัวก็อย่างเช่นทำช้อนหรือว่าทำมีดทำกระทะนะคะ หรือจะนำไปทำเป็นเครื่องมือช่างนะคะ ก็อย่างเช่นทำเป็นน็อตนะคะน็อตนะ ต่อไปวัสดุชนิดที่สามนะคะก็คือ ยางนะคะ สมบัติของยางก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะ ไม่ดูดซับน้ำกันน้ำได้ดี มีความเหนียวและ ทนต่อแรงดึงนะคะ การนำยางไปทำ ไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็อย่างเช่นนำไปทำเป็นยางรถยนต์หรือนำไปทำเป็นยางรัดของหรือถุงมือยางนะคะ อ่ะถัดไปนะคะ วัสดุชนิดถัดไปก็คือ ผ้านะคะ สมบัติของผ้าจะมีความอ่อนนุ่ม มีน้ำหนักที่เบานะคะ ดูดซับน้ำได้ดีและ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่กันน้ำนะคะ แล้วก็ไม่นำความร้อนแล้วก็ไม่นำไฟไฟฟ้านะคะ การนำผ้าไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็อย่างเช่นทำเครื่องนุ่งห่ม อย่างเช่นทำกางเกง ทำเสื้อ เสื้อนักเรียน เสื้อแขนยาว เสื้อแขนสั้นนะคะ แล้วยังสามารถนำไปทำเป็นเครื่องใช้ได้นะคะ ก็อย่างเช่นทำหมอน ทำผ้าห่ม ทำผ้าม่านนะคะ อ่ะ ถัดไปนะคะ วัสดุชนิดถัดไปก็คือกระดาษนะคะ สมบัติของกระดาษนะคะ จะมีน้ำหนักเบา ฉีกขาดได้ง่ายนะคะ ดูดซับน้ำนะคะ กระดาษนะคะยังสามารถพับเปลี่ยนรูปทรงได้นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ และกระดาษนะคะ ไม่นำความร้อนและก็ไม่นำไฟฟ้านะคะ ประโยชน์ของการนำไปใช้ประโยชน์นะคะอ่ะ ตัวอย่างของการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็อย่างเช่นนำไปทำเป็นสมุด ทำเป็นหนังสือ ทำธนบัตรนะคะ ทำซองจดหมาย เวลาเราส่งจดหมายก็จะมีซองให้เราใส่ใช่ไหมคะ ทำซองจดหมาย ทำกล่องกระกระดาษนะคะ แล้วก็ทำกระดาษทิชชู่นะคะ ถัดไปนะคะ วัสดุชนิดถัดไปก็คือแก้วนะคะ สมบัติของแก้วก็มีความแข็งแรงนะคะ แต่จะเปราะและก็แตกได้ง่ายนะคะ ไม่ดูดซับน้ำนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกันน้ำได้นะคะ ทนความร้อนแล้วก็มีความโปร่งใสนะคะ เราจึงนำแก้วเนี่ยมาทำเป็นภาชนะต่างๆ ก็อย่างเช่นทำถ้วย ทำขวด ทำแก้วน้ำนะคะ หรือเราจะนำแก้วนะคะ มาทำเป็นเครื่องใช้ก็อย่างเช่นทำหลอดไฟนะคะ ทำเป็นหลอดไฟ วัสดุชนิดถัดไปนะคะ ก็คือพลาสติกนะคะ สมบัติของพลาสติกเนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบานะคะ ทำให้มีสีสันได้ง่ายนะคะ ไม่ดูดความร้อนแล้วก็ ไม่นำไฟฟ้านะคะ ไม่ดูดความร้อนและไม่นำไฟฟ้า ไม่ไม่ดูดซับน้ำนะคะ แต่จะกันน้ำได้ดีนะคะ พลาสติกนะคะจะไม่ทนต่อความร้อนสูงๆนะคะ ถ้าเรานำพลาสติกไปใส่ความร้อนนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าพลาสติกเนี่ยจะมีการละลายใช่ไหมคะ จะมีการละลายแล้วก็เผาไหม้นะคะ การนำพลาสติกนะคะไปใช้ประโยชน์ก็อย่างเช่นทำเป็นเครื่องใช้ก็อย่างเช่นทำเป็นโต๊ะ เก้าอี้ ถุงพลาสติกหรือกะละมังนะคะ หรือเราจะนำไปทำเป็นของเล่นก็ได้นะคะ วัสดุชนิดถัดไปก็คือหินนะคะ สมบัติของหินนะคะก็จะมีความแข็งแรงทนทานนะคะ มีน้ำหนักที่มากนะคะ ไม่ยืดหยุ่นนะคะ แต่จะกันน้ำได้นะคะ ทนความร้อนได้และทนความร้อนได้แต่จะไม่นำไฟฟ้านะคะ การนำหินไปทำไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็อย่างเช่นทำเป็นเครื่องประดับชนิดต่างๆ ก็อย่างเช่นทำเป็นหินแกะสลักนะคะ หรือจะนำไปทำเป็นเครื่องใช้ ก็อย่างเช่นทำโต๊ะ โต๊ะหิน เก้าอี้หิน หรือจะนำไปทำเป็นครกนะคะ อ่ะเขาบอกว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยจะมีสมบัติบางอย่างเหมือนกัน และต่างกันนะคะ การที่เราจะเลือกใช้วัสดุมาทำเป็นของเล่นหรือว่าของใช้นะคะ เราต้องพิจารณาสมบัติของวัสดุชนิดนั้นๆนะคะ ซึ่งวัสดุ ต่างๆก็จะมีสมบัติแล้วก็หน้าที่ที่เหมาะสมต่อการนำมาใช้ทำวัสดุนะคะ อ่ะ มาดูนะคะวัสดุต่างๆนะคะจะมีสมบัติที่เฉพาะตัวนะคะ ดังนั้นการที่เราจะเลือกใช้วัสดุมาทำเป็นวัตถุนะคะ เราจึงต้องพิจารณาเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุนั้นเป็นอันดับแรกนะคะ ว่ามีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในการใช้งานหรือไม่นะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมแล้วก็ความปลอดภัยในการนำมาใช้งานนะคะ ก็อย่างเช่นตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างการเลือกใช้ประเภทของวัสดุนะคะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะก็คือกระทะนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวกระทะนะคะจะทำมาจากโลหะใช่ไหมคะ อ่ะทำมาจากโลหะก็เพราะว่าโลหะเนี่ยสามารถนำความร้อนได้นะคะ เวลาที่เราทำอาหารโลหะเมื่อได้รับความร้อนนะคะ ก็จะทำให้อาหารของเรานะคะ สุกได้รวดเร็วนะคะ เราจึงนำโลหะมาทำเป็นกระทะนะคะ หรือจะนำไปทำเป็นตะหลิวทำเป็นช้อนก็ได้นะคะ อ่ะถัดไปนะคะก็คือ นำมาทำเป็นผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนบางชนิดนะคะ ก็จะทำมา ก็จะทำมาจากพลาสติกนะคะ เพราะว่าพลาสติกเนี่ยสมบัติของพลาสติกเนี่ยก็คือมีสมบัติที่ไม่ดูดซับน้ำใช่ไหมคะ เราจึง นำมาทำเป็นผ้ากันเปื้อนที่มีลักษณะคล้ายที่ทำจากพลาสติกนะคะ ทำไมถึงต้องเลือกใช้พลาสติกทำก็เพราะว่าสามารถป้องกันสิ่งสกปรกหรือ น้ำจากการทำอาหารนะคะ เวลาที่เราล้างจานล้างถ้วยล้างชาม เราไม่อยากให้เสื้อผ้าเราเปียก เราก็ใส่ผ้ากันเปื้อนที่ทำด้วยที่ทำจากพลาสติกนะคะ เวลาน้ำหรือ อาหารเวลามันกระเด็นมันจะได้ไม่โดนเสื้อเราทำเสื้อของเราก็จะไม่ สกปรกนะคะ อ่ะต่อไปนะคะผ้าเช็ดมือนะคะผ้าเช็ดมือเนี่ยเราจะนำเราจะทำมาจากผ้าใช่ไหมคะก็เพราะว่าผ้านะคะสามารถดูดซับน้ำได้นะคะเราจึงนำมาใช้ทำความสะอาดนะคะเวลาที่เราล้างมือนะคะเราก็จะนำ ผ้าเช็ดมือนะคะมาเช็ดน้ำออกนะคะเพราะว่าผ้านะคะดูดซับน้ำ ก็จะทำให้มือของเราจากที่เปียกมันก็จะ แห้งนะคะ อ่ะถัดไปนะคะก็คือมีดนะคะนักเรียนสังเกตดูว่ามีดนะคะ จะทำมาจากโลหะนะคะก็เพราะว่าโลหะเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานนะคะจึงนำมาใช้หั่นสิ่งของต่างๆได้ อ่ะ สิ่งของต่างๆที่อ่อนกว่านะคะสังเกตดูว่า ด้ามของมีดนะคะเราจะทำมาจากไม้นะคะส่วนตัวมีดนะคะเราจะนำอ่าเราจะทำมาจากโลหะนะคะอันนี้ก็คือการเลือกใช้ ประเภทของวัสดุให้เหมาะสมกับวัตถุที่เราจะนำมาใช้งานนะ มาดูการบ้านนะคะการบ้านให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ในใบงานที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า เรื่องประเภทของวัสดุนะคะมาดูใบงานที่ ยี่สิบสี่ เขาบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพระบายสีและบอกชนิดของวัสดุที่ใช้ทำของใช้ในตารางพร้อมทั้งเขียนเครื่องหมายถูกลงใน ช่องประเภทของวัสดุให้ตรงกับวัสดุชนิดนั้นอ่ะอย่างเช่นของใช้ ทำมาจากอะไรอ่ะอย่างเช่นคุณครูวาดอ่ะเลือกเป็นกระทะใช่ไหมคะ อ่ะของใช้ก็คือกระทะทำมาจากวัสดุชนิดใดกระทะก็คือทำมาจากเหล็กนะคะประเภทของวัสดุก็คือ อ่ะเหล็กก็คือสร้างจากการสังเคราะห์นะคะประเภทของวัสดุจะมีจากธรรมชาติแล้วก็จากการสังเคราะห์นะคะอ่ะต่อไปภาพที่สองคุณครูทำ ของใช้ก็คือ กะละมังใช่ไหมคะกะละมังทำมาจากพลาสติกประเภทของพลาสติกเนี่ยก็คือได้จากการสังเคราะห์นะคะอ่ะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะต่อไป ใบงานที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เขาให้นักเรียนสังเกตรูปภาพแล้วระบุใต้ภาพว่าวัสดุชนิดนี้ทำจากวัสดุ ชนิดใดนะคะอ่ะอย่างเช่นภาพแรกนะคะก็คือไม้บรรทัดใช่ไหมคะ ไม้บรรทัดนะคะภาพแรกก็คือไม้บรรทัดทำมาจากเหล็กนะคะก็เขียนคำว่าเหล็กลงไปต่อไปครกนะคะครกทำมาจาก หินนะคะทำมาจากหินก็เขียนหินลงไปต่อไปภาพที่สามก็คือแก้วแก้วทำมาจากอะไรคะแก้วน้ำทำมาจากแก้วใช่ไหมคะภาพที่สี่ก็คือตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีทำมาจากอะไรคะทำมาจากผ้านะคะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าภาพนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน ทำการบ้านนะคะทำการบ้านนะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูขอฝาก เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ